เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และมาพร้อมกับคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนพัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะ เราจะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับเป็นองค์ความรู้แล้วกัน เกี่ยวกับเรื่องราวของการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
ใช่
เราพูดกันหลายตอนเลยเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดิน การจัดซื้อจัดจ้าง การจัดเก็บรายได้ แต่เรายังไม่เคยอธิบายเป็นจริงเป็นจังเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้เลยว่า เอ๊ะ คืออะไรยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงภารกิจของการตรวจเงินแผ่นดินกัน
ครับ
นะคะ
ตอนที่ผ่านๆมานะครับเราก็จะมีการตรวจว่าการเบิกจ่ายเงินเนี่ยมันถูกต้องตามระเบียบหรือเปล่าการใช้เงินเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็มีความคุ้มค่าไหมนะครับทางเนี้ยมันเป็นการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณที่นับวันเนี่ยมันจะมีจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยยังตรวจสอบในฝั่งที่เป็นรายรับด้วยเหมือนกันก็คือฝั่งที่เป็นรายได้นะครับซึ่งก็คือการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้นั่นเองซึ่งถือเป็นการตรวจสอบลักษณะหนึ่งของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเลยนะครับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับลักษณะการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้กันเรามีความรู้ในเรื่องนี้มาฝากท่านผู้ฟังโดยละเอียดเลยนะครับวันนี้ถือว่าอัดแน่นในเรื่องนี้กันมากๆเลย
ค่ะ
ท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินท่านประจักษ์บุญยังจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณนันประภัสนะคุณธนพัฒน์และก็ผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะ ภาพรวมของการตรวจเงินแผ่นดินเลยนะคะ จริงๆแล้วความหมายของการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยคืออะไรยังไงบ้างอะคะ
เวลาเราพูดถึงการตรวจเงินแผ่นดินนะหรือว่าบทบาทหน้าที่ของสำนักงานการตรวจดินนะประชาชนทั่วไปก็มักจะเข้าใจว่าเราตรวจสอบเรื่องการใช้จ่ายเงินซึ่งโดยภารกิจของการใช้จ่ายเงินแล้วก็มีกิจกรรมในการใช้จ่ายเงินจำนวนมากครับจึงให้ผลการตรวจสอบของเราหรือสิ่งที่เราตรวจสอบเนี่ยให้ความสำคัญและเน้นเป็นเรื่องกระบวนการในการใช้จ่ายเงินซึ่งมีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างมีกระบวนการในการดำเนินการต่างๆหลายอย่างเราพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าฝั่งก่อนที่จะมีงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับที่แต่ละปีแต่ละปีรัฐบาลก็จะมีการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีในวงเงินกรอบวงเงิน สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ยครับในตัวนี้ก่อนที่จะมาจะทำงบประมาณรายจ่ายได้เนี่ยมันต้องมีรายได้มีรายรับเข้ามาถึงจะสามารถเอาเงินจำนวนนั้นเนี่ยมา ดำเนินโครงการต่างๆเพื่อประโยชน์ของประชาชนได้นี้ในภาคของเงินที่เป็นรายได้ของรัฐบาลมันมีอยู่หลายส่วนด้วยกันซึ่งในบทบาทหน้าที่ของสตงเนี่ยคำว่าตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยในความหมายของตรวจเงินแผ่นดินในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยเขียนไว้ค่อนข้างชัดนะครับว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยหมายความว่าการตรวจสอบการเงินของหน่วยรับตรวจก็คือหน่วยงานของรัฐทั่วๆไปนะครับซึ่งรวมถึงการตรวจการจัดเก็บรายได้
ครับ
ก็จะชัดเจนว่าการวัดตรวจเงินแผ่นดินนี้รวมถึงการจัดเก็บการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นความหมายของการตรวจเงินแผ่นดินก็คือหมายความว่าเงินที่ออกจากกระเป๋าประชาชนนะฮะซึ่งจะมาในรูปของภาษีในรูปของค่าธรรมเนียมค่าใช้บริการของหน่วยงานต่างๆมาเป็นรายได้แผ่นดินเสร็จแล้วรัฐบาลก็จะเอาเงินรายได้แผ่นดินนั้นมาตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายเพื่อทำโครงการต่างๆเพื่อประโยชน์ประชาชนเนี่ยตั้งแต่ออกจากกระเป๋าประชาชนมาถึงทำประโยชน์ถึงประชาชนเนี่ยเป็นหน้าที่ของสตงที่ตรวจตั้งแต่การจัดเก็บมาเลยจนถึงเอาไปใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ประชาชนนั้นขอบเขตของการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมันจึงรวมความถึงรายได้ต่างๆที่เราจัดเก็บจากประชาชนด้วยนะครับแล้วก็มาถึงการใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ประชาชนการนี้คือเป็นความหมายของคำว่าตรวจเงินแผ่นดินครับ
ครับ จากที่ตอนต้นเราคุยกันว่าเราจะคุยกันเรื่องการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยต้องเรียนถามท่านผู้ว่านะครับว่าการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เนี่ยครับมันคืออย่างไรแล้วก็มันมีความสำคัญยังไงอะครับ
ครับ ครับต้นต้นจากความสำคัญก่อนนะครับถ้าไม่มีกระบวนการในการจัดเก็บรายได้นะซึ่งว่าไม่ว่าจะมาออกในรูปของอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็คงไม่มีงบประมาณรายจ่ายที่รัฐบาลสามารถนำมาจัดทำโครงการเพื่อประโยชน์ประชาชนได้นี่การกิจกรรมในเรื่องของการจัดเก็บรายได้เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างซึ่งพวกเราก็เข้าใจกันโดยภาพกว้างว่าแน่นอนแหละครับมีเงินของภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีจากกรมสรรพากรภาษีสรรพสามิตภาษีจากกรมศุลกากรหน่วยงานจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะครับยี่สิบกระทรวงนะครับและหน่วยงานอิสระต่างๆอื่นอื่นๆอีกรวมทั้งรัฐวิสาหกิจเนี่ยมีกิจกรรมในการจัดเก็บรายได้ทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าจำนวนมากเนี่ยมันอยู่ที่กระทรวงการคลังนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าในงบประมาณประมาณการรายได้หรือรายรับของรัฐบาลเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยมีอยู่
อืมครับ
สองจุดแปด ล้านล้านบาทอันนี้คือรายได้นะ สองจุดแปด
ครับ
ล้านล้านบาทเป็นภาษีซึ่งเป็นภาษีหลักที่เก็บจากหน่วยงานของกระทรวงคลังเนี่ยก็ สองจุดหก ล้านล้านแล้วนะครับก็คือมันก็จะมีลักษณะของภาษีที่เราทราบกันอยู่อันนี้คือเป็นเรื่องของรายได้
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยการใช้บริการของหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นค่าสัมปทานค่าธรรมเนียมเรื่องของที่ดินเรื่องของการจดทะเบียนนะครับเรื่องการจัดซื้อภาษีทางอ้อมเนี่ยเวลาเราซื้อสินค้าเนี่ยมีภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราซื้อรถซื้อบ้านมีภาษีมีอะไรต่างๆอันนี้เป็นถือว่าเป็นรายได้หรือค่าธรรมเนียมที่ทาง ประชาชนนะใช้บริการของหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ต้องเสียภาษีเสียค่าธรรมเนียมเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นรายได้มีความสำคัญมากจริงๆแล้วในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยรายได้กับรายจ่ายก็ต้องจะสมดุลกันจึงเรียกว่างบประมาณสมดุลแต่โดยประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับรายได้ที่เราจะเก็บได้เนี่ยมักจะไม่พอเพียงกับงบประมาณรายจ่ายที่เรามีแผนงานโครงการนะฮะที่จะใช้จ่ายมันจึงมีการกู้เงินมาชดเชยการขาดดุลงบประมาณนั้นงบประมาณของประเทศไทยเนี่ยจะมีลักษณะของการขาดดุลนั้นในภาพของรายได้ทั้งหมดสมมติเรามองเป็นภาพว่า สองจุดแปด ล้านล้านบาทเนี่ยมีใครบ้างที่มีหน้าที่จัดเก็บอย่างที่ผมเรียนแล้วทุกกระทรวงนะมีหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้ในภารกิจของตัวเองนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากอันนี้คือรายได้นี่การตรวจสอบการจัดเก็บรายได้หน้าที่การจัดเก็บรายได้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐของส่วนราชการต่างๆแต่หน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บเนี่ยเป็นหน้าที่ของสตงที่จะดูว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้ประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษีค่าธรรมเนียมค่าภาคหลวงค่าสัมปทานอะไรต่างๆเนี่ยที่หน่วยงานมีหน้าที่ในการจัดเก็บเนี่ยเขาจะเก็บได้ครบถ้วนไหมนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบซึ่งกิจกรรมในการจัดเก็บรายได้เนี่ยมันจะไม่เหมือนการใช้จ่ายการใช้จ่ายกว่าจะใช้จ่ายได้มีการจัดซื้อจ้างมีการดำเนินการในกิจกรรมต่างๆก่อนที่จะใช้จ่ายเงินไปได้แต่ด้านรายรับมันจะเป็นลักษณะของกิจกรรมการจ่ายเงินจากประชาชนมาสู่หน่วยงานภาครัฐมันกิจกรรมมันจะเป็นเรื่องการจ่ายเงินเพราะฉะนั้นในภารกิจในการตรวจสอบเราก็จะดูว่าการจัดเก็บเงินรายได้ต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมายไหมเป็นไปตามสัญญาเป็นไปตามเงื่อนไขต่างๆเป็นไปตามอัตราที่หน่วยงานต่างๆได้กำหนดไว้ในแต่ละประเภทแต่ละประเภทครบถ้วนหรือไม่อันนี้คือเป็นเรื่องของการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้นะครับ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
ครับ
จากการที่เรามีรัฐธรรมนูญที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้ตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินก็เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
มีผลที่ทำให้การตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ครับ ครับอันนี้ต้องขอบคุณมากถือว่าเป็นคำถามที่สำคัญเพราะว่าโดยบทบาทหน้าที่ถ้าเราเรามองกันภาพรวมนะสตงมีหน้าที่แหละครับในการตรวจสอบเรื่องการจัดเก็บรายได้แต่ในกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยมีความแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับยกตัวอย่างถ้าจะดูตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองคือกฎหมายฉบับเดิมก่อนที่จะมีฉบับปีสองห้าหกหนึ่งได้เขียนเรื่องของการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้นะไว้ในส่วนของสำนักงานนะครับไว้ในส่วนของหน้าที่ของสำนักงานบอกว่าตรวจสอบเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีอากรค่าธรรมเนียมรายได้อื่นของหน่วยรับตรวจก็คือของหน่วยงานของรัฐนะครับและแสดงความเห็นว่าเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือมติคณะรัฐมนตรีหรือไม่
ครับ
มันในการจัดเก็บรายได้แต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆกำหนดไว้ฉะนั้นสตงก็จะตรวจว่ามันเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับในเรื่องนั้นๆในภาษีนั้นๆหรือในค่าธรรมเนียมนั้นๆหรือว่าในเรื่องของอัตราการจัดเก็บภาษีต่างๆในแต่ละส่วนนะครับอันนี้คือส่วนที่เป็นว่าเป็นไปตามกฎหมายไหม
ครับ
นะฮะในกรณีนี้เนี่ยให้มีอำนาจตรวจสอบการประเมินภาษีอากรในที่จุดนี้สำคัญมากนะครับในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เก็บค่าธรรมเนียมค่าภาษีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้มีอำนาจในการตรวจสอบการประเมินภาษีอากรหมายความว่าภาษีใดก็ตามที่มีลักษณะของการประเมินว่าถ้าคุณมีรายได้มีการค้าขายอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเป็นการประเมินนะฮะก็ให้มีอำนาจในการที่ไปดูว่าที่หน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรกรมศุลกากรหรือกรมสรรพสามิตหรือหน่วยงานอื่นๆเนี่ยได้ประเมินภาษีในการจัดเก็บในธุรกิจใดก็ตามหรือห้างหุ้นส่วนห้างร้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยประเมินครบถ้วนถูกต้องไหมดังนั้นในกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินปี สองห้าสี่สอง นี่ได้ให้อำนาจในการตรวจสอบการประเมินไว้นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยรับตรวจเนี่ยต้องเปิดเผยข้อมูลที่ได้มาจากผู้เสียภาษีอากรหมายความว่าผู้เสียภาษีอากรเนี่ยยื่นเสียภาษีนะครับโดยแจ้งว่ามีรายได้เท่านี้มีค่าใช้จ่ายเท่านั้นต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับหน่วยงานที่มีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลให้กับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตามที่ร้องขอและให้ถือว่าการให้ข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่กำหนดไว้ในกฎหมายตรวจเงินแผ่นดินฉบับเดิมนะครับทีนี้มาดูในส่วนของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินนะครับพศสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับได้เขียนเรื่องการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ไว้เช่นเดียวกันเพราะว่าถือว่าเป็นหน้าที่ถ้าพูดโดยรวมก็การตรวจสอบการเก็บรายได้ก็เป็นหน้าที่ของสตงแต่เขียนไว้ในส่วนของหน้าที่และอำนาจในการตรวจสอบของผู้ว่าการครับจะไม่ได้เขียนอยู่ในส่วนของสำนักงานนั้นแต่อย่างไรก็ตามผู้ว่าการก็สามารถที่มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบได้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรายได้เนี่ยอยู่ในมาตรา
ครับ ครับ
แปดสิบหก ซึ่งในมาตรา แปดสิบหก เนี่ยได้ได้บอกว่าในกรณีที่ผลการตรวจสอบปรากฏว่าหน่วยรับตรวจแต่เก็บรายได้หรือผลตอบแทนไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือสัญญาให้ผู้การมีหนังสือแจ้งข้อบกพร่องอันนี้ก็จะเหมือนกับกฎหมายฉบับเดิมถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยการเก็บได้ไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือสัญญาที่ได้ทำไว้เนี่ยแจ้งข้อบกพร่องต่างๆนะครับแล้วก็ให้หน่วยตรวจดำเนินการแก้ไขนะครับในกรณีที่มีหลักฐานนะฮะอยู่ในวรรคสามในกรณีที่มีหลักฐานอันเชื่อว่าหน่วยรับตรวจมีข้อบกพร่องในการจัดเก็บภาษีอากรนะครับค่าธรรมเนียมหรือรายได้อื่นเนี่ยผู้ว่าการมีอำนาจให้หน่วยตรวจเปิดเผยข้อมูลโดยรวมนะเปิดเผยข้อมูลรวมที่ได้มาจากผู้เสียภาษีอากรหรือว่าค่าธรรมเนียมหรือรายได้อื่นแต่โดยต้องระบุหลักฐานให้หน่วยรับตรวจทราบตามสมควรนะครับแต่ในกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยเขียนว่าให้เปิดเผยกับสตงเมื่อมีการร้องขอ แต่อันนี้ต้องมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีข้อบกพร่องนะฮะในการจัดเก็บและบอกให้เปิดเผยโดยรวมด้วยนะฮะอำนาจในการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยถ้าเป็นกรณีภาษีประเมินเนี่ยก็ให้ไว้ที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและจะมอบได้เฉพาะถึงขั้นแค่รองผู้ว่าการเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอำนาจในการตรวจสอบภาษีประเมินในส่วนของสตงตามกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยได้ลดลงจากฉบับเดิมค่อนข้างมากและในวรรคของมาตรา แปดสิบหก เนี่ยอันนี้ก็สำคัญในการตรวจสอบการจัดเก็บภาษีอากรประเมินตามวรรคสามต้องไม่มีลักษณะเข้าไปปิดมีอำนาจในการประเมินแทนหน่วยรับตรวจจะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในกฎหมายปี สี่สิบสอง ซึ่งในกฎหมาย สี่สิบสอง ว่าให้มีอำนาจในการตรวจสอบการประเมินภาษีแต่ในกฎหมายปี สองร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยในการตรวจสอบการประเมินภาษีอากรประเมินต้องไม่มีศัพท์เข้าไปใช้อำนาจการประเมินแทนหน่วยรับตรวจหรือเป็นการวินิจฉัยการประเมินของผู้มีอำนาจการประเมินหมายความว่าถ้าเขาประเมินมาแล้วจะไปวินิจฉัยว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องนะฮะเหมือนอย่างที่เราทำได้ในกฎหมายเดิมเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
นะครับอันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าความแตกต่างของการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ตามกฎหมายเดิมกับกฎหมายใหม่เนี่ยมีความแตกต่างกันอันนี้ต้องถือว่าเป็นสาระสำคัญนั้นที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่เรามีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรามีผลการตรวจสอบที่เป็นลักษณะของการตรวจสอบในเรื่องของการจัดเก็บภาษีหรือประเมินภาษีที่อาจจะไม่ถูกต้องแล้วเรามีข้อตรวจพบออกไปเนี่ยนี่สามารถทำได้ตามกฎหมายเดิมในกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับผมอันนี้เรียนให้ท่านผู้ชมที่รับฟังรายการนี้ได้รับทราบเรื่องของขอบเขตอำนาจหน้าที่ซึ่งเขียนไว้แตกต่างกันในกฎหมายทั้งสองฉบับครับผม
ครับ ถือได้ว่ามันมีความแตกต่างกันทั้งกฎหมายของสตงปี สี่สอง แล้วก็ปี หกหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของอำนาจหน้าที่ที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ทีนี้มันจะมีกรณีของที่สื่อมวลชนนะครับ
ครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าในอดีตเนี่ย
อ่า
สตงเคยมีการจัดตั้งสำนักตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ ซึ่งก็ทำหน้าที่ตรวจสอบการจัดเก็บภาษีอากรประเมินของผู้เสียภาษี รวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีการยกเลิกไปแล้ว
ครับ
ตัวสำนักตรวจสอบนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ เขาสื่อมวลชนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีผลกระทบต่อความครบถ้วนถูกต้องและความเป็นธรรมในการจัดเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมต่างๆ หรือเปล่าอะครับ
ครับผมครับอันนี้ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าในบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบซึ่งนอกจากกฎหมายที่เขียนแตกต่างกันในเรื่องการตรวจสอบการเก็บรายได้แล้วในส่วนของการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินก็มีความแตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดซึ่งออกมาในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับทางสำนักงานเองนะครับก็ต้องมีการปรับโครงสร้างเพื่อให้สามารถทำหน้าที่ในการตรวจสอบตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายให้ได้อย่างครบถ้วนนะครับซึ่งอำนาจในการ
ครับ
ปรับโครงสร้างสำนักงานเนี่ยที่จะมีสำนักตรวจสอบสำนักสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนว่าเราไม่มีสำนักจัดเก็บตรวจสอบการจัดเก็บรายได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ไม่ได้ยิ่งยิ่งหย่อนไปกว่าการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินนะครับทางคณะกรรมการเองเนี่ยมองเห็นว่าอย่างที่ผมนำเรียนว่าการจัดเก็บรายได้ไม่ว่าจะเป็นภาษีอากรค่าธรรมเนียมค่าสัมปทานหรือภาษีรายได้อื่นๆที่ประชาชนมาใช้บริการของหน่วยงานของรัฐเนี่ยทุกกระทรวงทบวงกรมมีหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้ในส่วนนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจสอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเราก็จะตรวจสอบเรื่องการจัดเก็บรายได้ควบคู่ไปด้วยทางคณะกรรมการตรงนี้จึงได้ขยายจากที่สำนักตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เพียงสำนักเดียวเนี่ยให้ทุกสำนักโดยเฉพาะในส่วนกลางเนี่ยที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นเรามีสำนักตรวจสอบเรื่องของด้านการเงินเนี่ยเดิมยังมีอยู่ยี่สิบสำนักนะได้มีการขยายไปเป็นยี่สิบสี่สำนักแล้วได้เพิ่มภารกิจหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ให้ทุกสำนักถ้าสรุปแล้วก็คือว่าได้ขยายจากหนึ่งสำนักเนี่ยให้มีหน่วยที่ตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ถึงยี่สิบสี่สำนักนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าสำนักที่ทำหน้าที่ตรวจสอบกระทรวงไหนเนี่ยอย่างสำนักที่ตรวจสอบกระทรวงคลังก็อาจจะมีภารกิจในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้มากกว่าสำนักอื่นๆสำนักที่ตรวจสอบกรุงเทพมหานครนะซึ่งก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทหนึ่งเนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ของกรุงเทพมหานครนั้นทุกหน่วยงานนะครับที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้สตงซึ่งมีสำนักที่รับผิดชอบในการตรวจสอบแต่ละกระทรวงแล้วเนี่ยก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าไม่ได้ยุบไปแต่ว่าเป็นการขยายสำนักที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นตามภารกิจของแต่ละกระทรวงนะครับอันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าผลจากมีเรามีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินฉบับใหม่เนี่ยทำให้เราได้ขยายการตรวจสอบไปทุกๆประเภทรวมถึงการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ให้มีผู้ที่รับผิดชอบจะเป็นสำนักซึ่งจะเป็นกลุ่มงานต่างๆเนี่ยมีทำหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ทั้งหมดอันนี้คือส่วนกลางในส่วนของภูมิภาคเนี่ยเรามีสำนักงานสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดทุกจังหวัดในทุกจังหวัดนั้นก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ของหน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดนั้นด้วยโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีป้ายภาษีโรงเรือนภาษีบำรุงท้องที่ต่างๆนั้นก็จะเป็นหน้าที่นะฮะของสตจก็คือสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดทำหน้าที่ในการตรวจสอบด้วยนั้นทั้งส่วนกลางทุกกระทรวงที่มีสำนักในการตรวจสอบก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ด้วยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ด้วยแต่พูดโดยรวมแล้วเนี่ยถ้านับจำนวนหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบการเก็บรายได้แล้วเนี่ยต้องถือว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมมากนะครับอันนี้ก็ต้องต้องเรียนให้ทราบว่าถึงแม้ไม่มี สำนักตรวจสอบการจัดเก็บรายได้แต่ว่าหน้าที่ในการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้นั้นได้ถูกบรรจุไว้หรือกำหนดไว้ในภารกิจหน้าที่ของทุกๆสำนักเพราะว่าถ้าเราดูในเนื้อหาของหน่วยงานต่างๆทุกกระทรวงเนี่ยมีการจัดเก็บรายได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่เว้นไปในส่วนใดส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ทุกสำนักที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบในแต่ละกระทรวงเนี่ยตรวจสอบในเรื่องการจัดเก็บรายได้ด้วยครับนี่ก็ต้องต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะคงต้องมีการขยายความกันต่อค่ะ กับการที่ไม่มีสำนักตรวจสอบการจัดเก็บรายได้
ครับ
แต่ภารกิจในเรื่องของการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ยังคงเป็นหน้าที่หนึ่งในการตรวจเงินแผ่นดิน
ใช่ครับ
ภารกิจนี้ยังคงอยู่นะคะ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างงานยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
ดังนั้นสัปดาห์หน้าเราจะมาขยายความค่ะว่าการทำหน้าที่ที่ยังคงอยู่เงินแผ่นดินของประชาชนยังคงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่นะคะสัปดาห์หน้าจะมาขยายความ
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะจากลากันในวันนี้เรามาพูดถึงช่องทางในการติดต่อกับสตงสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับท่านผู้ฟังนะครับสามารถรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับได้ทาง Facebook Live นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับในวันและเวลาเดียวกับที่ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภานะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ทางสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter แล้วก็ Instagram โดย search ชื่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้เลยครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณวิทยากรของเราค่ะ ท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านประจักษ์บุญยังนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ
ผมครับ
ค่ะ
สวัส
เวลาหมดแล้วนะคะ วันนี้ท่านประจักษ์บุญยัง คุณธนภัทรปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์